กลางดึก เสียงหวีดร้องของไซเรนดังก้องเหนือแม่น้ำดนีเป ท้องฟ้าแดงฉานจากแสงไฟของการระเบิด อากาศมีกลิ่นไหม้ของควันและเหล็กเผา ทหารหนุ่มยืนประจำที่แนวป้องกัน มือของเขาสั่นเล็กน้อยขณะที่กุมปืนแน่น เหงื่อไหลลงแก้มแม้อากาศเย็นเยือก ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยฝุ่นและกลิ่นดินปืน เขามองเห็นเงาของศัตรูเคลื่อนใกล้เข้ามา เสียงรองเท้าทหารกระแทกพื้นดังก้อง หัวใจเขาเต้นแรงราวกับจะทะลุอก ดวงตาของเขาเบิกกว้างเมื่อเงาแรกก้าวออกจากหมอก ระเบิดลูกหนึ่งตกลงใกล้แนวกำแพง แรงสั่นสะเทือนทำให้พื้นใต้เท้าสั่นไหว เศษหินและดินกระเด็นปะทะใบหน้า ความเจ็บแปลบแล่นขึ้นมาจนต้องกัดฟันแน่น เขายกปืนขึ้นเล็ง แสงไฟจากการระเบิดส่องให้เห็นศัตรูอย่างชัดเจน ในเสี้ยววินาทีเขารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน เสียงรอบกายแปรเปลี่ยนเป็นความเงียบที่กดดัน จากนั้นเสียงกรีดร้องดังขึ้น เสียงเลือดเดือดพล่าในหู เขามองเห็นสหายล้มลงต่อหน้าต่อตา เลือดไหลท่วมพื้นดินที่ปกคลุมด้วยหิมะเก่า ความหนาวเย็นปะปนกับความร้อนของการสู้รบ ร่างกายเขาแข็งค้างอยู่ชั่วขณะ ทุกสิ่งรอบกายหมุนวนราวกับฝันร้าย แสงไฟระเบิดสะท้อนในดวงตาที่เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เสียงปืนกลดังถี่รัว ประกายไฟพุ่งผ่านความมืดเหมือนสายฟ้า กลิ่นดินปืนหนาทึบแทบทำให้หายใจไม่ออก ท้องฟ้ายังคงแดงฉานราวกับนรกเปิดออกตรงหน้า เขาก้มลงคว้าตัวสหายที่ล้มอยู่ เลือดอุ่นซึมผ่านเสื้อผ้าของเขา ดวงตาสหายพร่ามัวแต่ยังจับมือเขาแน่น ไม่มีคำพูดมีเพียงเสียงหอบกระเส่า หัวใจเขาสั่นสะท้านด้วยความโกรธและความหวาดกลัว ความเจ็บปวดในอกแปรเปลี่ยนเป็นแรงฮึด เขาตะโกนก้องท่ามกลางเสียงปืนและระเบิด เสียงนั้นสั่นสะเทือนราวกับคำสาบาน รอบกายเต็มไปด้วยควันสีดำและเงามืด แต่เขายืนขึ้นตรงแนวกำแพงที่กำลังแตกสลาย สายตาจับจ้องไปยังศัตรูที่บุกเข้ามา ทุกการเคลื่อนไหวของเขาเต็มไปด้วยแรงกดดัน เสียงกรีดร้องปนกับเสียงโห่ร้องบุกทะลักเข้ามา เขาได้ยินเสียงกระสุนเฉียดหูเป็นเส้นบางเฉียบ เสียงหัวใจยังดังหนักกว่าการระเบิด และความหนาวเหน็บกลายเป็นเพียงเงาที่ถูกกลืนหายไปในเปลวไฟ เสียงระเบิดดังสะเทือนดินฟ้า เศษเหล็กปลิวกระแทกกำแพงแตกกระจาย ควันหนาทึบปกคลุมทุกมุมมอง โลกทั้งใบกลายเป็นเพียงเงามืดและแสงไฟกระพริบ เขายังคงยืนอยู่กลางความวุ่นวาย มือกุมปืนจนเส้นเอ็นตึงแน่น เสียงตะโกนของผู้บังคับบัญชาทะลุผ่านหมอกควัน คำสั่งชัดเจนให้ยืนหยัดไม่ถอย หัวใจเขาเหมือนกลองศึกที่ตีไม่หยุด แรงระเบิดกดอากาศบีบหูจนแทบแตก กลิ่นเลือดสดผสมเข้ากับควันดินปืน ความรู้สึกขมปร่าทะลักขึ้นคอ ทันใดนั้นเขาเห็นศัตรูโผล่จากเงามืด ใบหน้ามืดมนและดวงตาแข็งกร้าว ดาบปลายปืนวาววับในแสงเพลิง ทุกสิ่งเคลื่อนไหวช้าลงในสายตาของเขา ร่างของเขาสั่นสะท้านด้วยทั้งความกลัวและความมุ่งมั่น ปลายนิ้วแตะไกปืนพร้อมเสียงลั่นสถาน เสียงปืนดังแหลมก้องจนหูชา และเลือดอุ่นพุ่งกระเซ็นตรงหน้าเขาในทันที ร่างศัตรูล้มกระแทกพื้น เสียงกรีดร้องยังสะท้อนอยู่ในอากาศ เปลวเพลิงส่องให้เห็นเงาคนล้มตายเรียงราย พื้นดินชุ่มไปด้วยเลือดและเศษดินที่ถูกฝังด้วยระเบิด เขาหอบหายใจอย่างหนัก ลมหายใจเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเหล็กและควันไฟ หัวใจยังเต้นแรงจนอกสั่น สายตาของเขาพร่าเลือนจากน้ำตาและเหงื่อที่ไหลลง เสียงเพื่อนทหารเรียกดังจากอีกด้าน เสียงนั้นสั่นเครือแต่เปี่ยมด้วยความสิ้นหวัง เขาหันไปเห็นร่างที่พยายามจะลุกขึ้นจากกองซาก มือข้างหนึ่งยกขึ้นสั่นไหวราวกับร้องขอความช่วยเหลือ เขารีบก้าวฝ่าความมืดและควัน แต่แรงระเบิดอีกลูกสาดกระแทกพื้นตรงหน้า เศษหินปลิวเข้าปะทะจนผิวหนังเจ็บร้อน เสียงกัมปนาททำให้โลกทั้งใบสะเทือนเหมือนกำลังจะถล่มลงมา เขาทรุดลงกับพื้น ดินแข็งกระแทกเข่าอย่างจัง เสียงหูอื้อก้องดังยาวไม่สิ้นสุด ทุกอย่างรอบตัวเบลอราวกับถูกกลืนหายไป เขาพยายามยันตัวลุกขึ้น มือสั่นเกาะปืนแน่นเหมือนเป็นสิ่งเดียวที่ยึดเขาไว้ แสงไฟจากการระเบิดยังคงวาบวับในสายตา เงาศัตรูเคลื่อนใกล้เข้ามาเหมือนคลื่นมืด ร่างเพื่อนทหารยังนอนแน่นิ่งอยู่ตรงหน้า เลือดแดงกระจายเต็มพื้นเหมือนผืนผ้าโบกสะบัด เขารู้สึกถึงความหนาวเย็นแล่นขึ้นตามสันหลัง ดวงตาจับจ้องความจริงอันโหดร้ายตรงหน้า เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาทุกขณะ ดาบปลายปืนวาววับในความมืด เขายกปืนขึ้นทั้งที่ไหล่ยังเจ็บปวด หัวใจเต้นแรงจนแทบจะฉีกอกออกมา เสียงปืนดังสนั่นกลางความมืด เปลวไฟส่องแวบออกจากปากกระบอก ร่างศัตรูล้มลงไปกับพื้นในทันที เสียงกรีดร้องแตกกระจายท่ามกลางหมอกควัน เขาหอบหายใจถี่รัว กล้ามเนื้อทั้งร่างตึงเครียดจนปวดแสบ ดวงตายังจับจ้องไปข้างหน้าไม่กระพริบ ความเงียบที่ตามมาสั้นเกินกว่าจะปลอบใจ ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์คำรามดังขึ้น แสงไฟสาดทะลุควันเข้ามาเหมือนดวงตาสัตว์ร้าย ตีนตะขาบของรถถังบดทับพื้นดิน เสียงเหล็กขูดกับหินทำให้ขนลุกซู่ เขายืนแข็งอยู่ตรงแนวกำแพงที่กำลังแตกสลาย ลมหายใจเต็มไปด้วยฝุ่นและกลิ่นไหม้ หัวใจเขากระแทกแรงราวกับจะหยุดลงทุกขณะ ภาพเงาดำขนาดมหึมาค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ เงาของรถถังคืบคลานเข้ามา เสียงตีนตะขาบบดดินดังก้องราวกับฟ้าผ่า พื้นสั่นสะเทือนจนฝุ่นปลิวฟุ้งขึ้นสู่ท้องฟ้า ทุกก้าวของมันเหมือนเป็นการประกาศถึงจุดจบ เขากัดฟันจนเลือดซึมที่ริมฝีปาก มือบีบปืนแน่นจนข้อนิ้วขาวซีด เหงื่อเย็นไหลซึมตามแผ่นหลัง แต่สายตายังคงไม่ละจากสัตว์เหล็กที่เคลื่อนตรงมา เสียงโห่ร้องของศัตรูดังผสมกับเสียงเครื่องยนต์ ความโกลาหลบบังแม้แต่เสียงหัวใจของตนเอง เขารู้สึกถึงแรงกดดันบีบอัดในอก เหมือนกำลังถูกโลกทั้งใบถาโถมเข้ามาใส่ แสงไฟจากปากกระบอกปืนใหญ่พุ่งวาบ เสี้ยววินาทีต่อมาเปลวเพลิงก็ระเบิดขึ้นตรงแนวป้องกัน แรงกระแทกมหาศาลผลักร่างเขากระเด็นล้มลง โลกหมุนคว้างท่ามกลางควันหนาและเสียงกัมปนาท เสียงอื้ออึงปกคลุมประสาทหู เขานอนคว่ำบนดินเย็นชื้น ลมหายใจติดขัดเหมือนมีหินกดทับหน้าอก ดวงตาพร่ามัวเต็มไปด้วยฝุ่นและควัน เขาพยายามขยับแขน ความเจ็บแล่นแปรไปทั่วทั้งร่าง รสโลหะขมฝาดของเลือดไหลเข้าสู่ปาก กลิ่นไม่แผดเผาจมูกจนแทบขาดอากาศหายใจ เงามืดใหญ่โตยังคงคืบคลานเหนือแนวป้องกัน เสียงตีนตะขาบบดซากไม้และอิฐจนแตกละเอียด ก้อนหินและเศษเหล็กหล่นกระแทกใกล้ศีรษะ ทุกแรงสั่นสะเทือนเหมือนจะทำให้โลกแตกสลาย เขาฝืนลุกขึ้นคุกเข่า ดวงตาจับจ้องเป้าหมายตรงหน้าแม้จะพร่ามัว มือสั่นยกปืนขึ้นอีกครั้ง ในอกเต็มไปด้วยความกลัวที่ถูกกลืนด้วยความมุ่งมั่น เสียงปืนเล็กดังแหลมแหวกผ่านความมืด ประกายไฟส่องวาบต่อหน้าต่อตา กระสุนพุ่งกระแทกเกราะเหล็กของรถถัง เสียงกระทบดังแข็งกระด้างไร้ความหวัง เขายังคงยิงซ้ำด้วยแรงทั้งหมดที่มี ปลอกกระสุนร่วงกระทบพื้นดังกังวาน ความร้อนจากลำกล้องแผ่กระจายสู่ฝ่ามือ ควันลอยขาวคลุ้งปิดบังการมองเห็น รถถังยังคืบหน้าไม่หยุด เงาของมันใหญ่ขึ้นทุกวินาที เสียงเครื่องยนต์ดังก้องเหมือนคำพิพากษา พื้นใต้เท้าสั่นสะเทือนจนหัวใจแทบหลุดออกมา ในหูของเขามีเพียงเสียงหายใจตัวเอง หนักอึดอัดเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เขารู้สึกถึงเลือดไหลซึมตามแขนเสื้อ แต่สายตายังคงตรึงอยู่กับยักษ์ย้ายเหล็กที่กำลังบดเข้ามา เขาขบฟันแน่นจนกรามปวดระบม หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิดออกจากอก แสงไฟจากเปลวเพลิงสะท้อนบนเกราะเหล็ก เงาดำของรถถังบดบังท้องฟ้าอย่างสมบูรณ์ เขาคลำหากระเป๋าที่ข้างเอว นิ้วมือสัมผัสกับเหล็กเย็นของระเบิดมือ เสียงเครื่องยนต์คำรามเข้ามาใกล้ราวกับอยู่เหนือศีรษะ กล้ามเนื้อทั้งร่างสั่นสะท้านด้วยแรงกดดัน เขาดึงสลักออกอย่างเด็ดขาด เสียงโลหะคลิกเบาๆดังชัดเจนท่ามกลางความโกลาหล ลมหายใจของเขาหนักหน่วงและสั้นถี่ ทุกวินาทีเหมือนถูกยืดออกยาวอย่างทรมาน เขาก้าวออกจากซากกำแพงที่แตกสลาย เงาเปลวไฟโอบร่างของเขาไว้ทั้งร่าง ดวงตาจับจ้องเป้าหมายเบื้องหน้า พร้อมแรงระเบิดที่กำลังนับถอยหลังอยู่ในมือ เสียงเครื่องยนต์คำรามกลบทุกสิ่ง ตีนตะขาบเหล็กบดขยี้ก้อนหินและร่างที่ล้มลง แสงไฟจากปืนใหญ่สาดว่าไปทั่วแนวรบ ควันดำหนาทึบปกคลุมราวกับม่านมรณะ เขาวิ่งฝ่าเศษซากและเปลวเพลิง ร่างกายหนักอึ้งเหมือนถูกพันธนาการ แต่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยแรงมุ่งมั่นที่ไม่อาจหยุดได้ เสียงหัวใจดังแข่งกับเสียงกัมปนาทรอบด้าน ระยะห่างระหว่างเขากับยักษ์ย้ายเหล็กหดสั้นลง ความร้อนจากท่อไอเสียแผดเผาผิวกาย ดวงตาของเขาเบิกกว้างเต็มไปด้วยแสงไฟสะท้อน เหงื่อและเลือดผสมกันไหลอาบใบหน้า เขายกแขนขึ้นสูง ระเบิดในมือส่องประกายแวววาวท่ามกลางควัน เสียงนาฬิกาในหัวนับถอยหลังทุกเสี้ยววินาที โลกทั้งใบหดแคบเหลือเพียงเขากับสัตว์เหล็กตรงหน้า เขากระโจนเข้าใกล้เกราะเหล็กมือหมา เสียงตะโกนก้องสะท้อนออกมาจากลำคอ แขนเหวี่ยงแรงสุดท้ายปล่อยวัตถุในมือพุ่งไป ระเบิดตกกระแทกพื้นใกล้ตีนตะขาบ เสี้ยววินาทีนั้นสายตาเขาเบิกกว้าง ประกายไฟสว่างวาบเจิดจ้ากว่าทุกแสง แรงระเบิดมหาศาลกระแทกอากาศจนแตกสลาย คลื่นความร้อนพุ่งซัดร่างเขากระเด็นกระแทกซากกำแพง เศษเหล็กปลิวว่อนราวกับฝนคมมีด เสียงเครื่องยนต์สะดุดแล้วขาดหาย ร่างยักษ์ย้ายเหล็กงนเงนเหมือนสัตว์ร้ายบาดเจ็บ เพลิงไม่ลุกพรึบจากด้านข้างและลามไปทั่ว เขานอนหอบอยู่บนกองอิฐแตก ดวงตาพร่ามัวมองเปลวไฟที่ลุกโชน ลมหายใจสั้นถี่ปนเลือดไหลจากริมฝีปาก หัวใจยังคงเต้นแรงเหมือนกลองศึกไม่ยอมเงียบ เสียงระเบิดรองจากในตัวรถถังดังสะเทือน แสงเพลิงพุ่งทะลักออกจากช่องเกราะ กลุ่มควันดำหนาทึบทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เสียงกรีดร้องของศัตรูข้างในดังแผ่วลอดออกมา เขาพยายามยันตัวขึ้นจากกองซาก แขนสั่นระริกแต่ยังฝืนยืนหยัด ความเจ็บแล่นแปะไปทั่วร่าง แต่สายตายังคงจับจ้องเปลวเพลิงที่กลืนยักย้ายเหล็ก เสียงเพื่อนทหารดังมาจากแนวหลัง ตะโกนก้องด้วยทั้งความตกใจและความฮึกเหิม เสียงนั้นทะลุหมอกควันเข้ามากระแทกหัวใจ ทำให้เขายืดหลังขึ้นท่ามกลางซากปรักหักพัง รอบกายเต็มไปด้วยเศษเหล็กเศษไม้และเลือด ท้องฟ้าแดงฉานราวกับถูกฉีกออก ควันและเถ้าถ่านบดบังแสงดาวจนมืดมิด แต่ในความมืดนั้นดวงตาของเขายังคงลุกโชน เขาก้าวออกมาจากกองซากด้วยแรงที่เหลืออยู่ เสียงรองเท้ากระแทกดินชุ่มเลือดดังสะท้อนก้อง ลมหายใจหนักอึ้งปนควันและกลิ่นเหล็กไหม้ หัวใจยังเต้นแรงราวกับกลองศึกที่ไม่หยุดพัก เขามองเห็นเพื่อนทหารบางคนยังคงต่อสู้ เงาร่างพวกเขาล้มลงและลุกขึ้นท่ามกลางเปลวเพลิง เสียงปืนดังถี่รัวประสานกับเสียงตะโกนก้อง ทุกชีวิตต่างเกาะเกี่ยวอยู่กับเส้นด้ายบางเบา เขายกมือปาดเลือดที่ไหลจากหน้าผาก สายตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความกราดเกรี้ยว โลกทั้งใบแคบลงเหลือเพียงสนามรบตรงหน้า ทุกก้าวย่างของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังผสมความดื้อรั้น เสียงระเบิดจากระยะไกลดังเข้ามาอีกครั้ง พื้นใต้เท้าสั่นสะเทือนจนร่างโยกไหว เศษดินและหินปลิวว่อนปะทะผิวจนแสบแปลบ แต่เขายังคงเดินหน้าตรงเข้าสู่เส้นไฟและควัน เสียงหวีดของกระสุนปืนใหญ่วิ่งฉีกผ่านท้องฟ้า ตามมาด้วยแรงระเบิดกระแทกจนแผ่นดินสถาน เศษอิฐและเหล็กปลิวเกลื่อนกระแทกใส่ไหล่และแผ่นหลัง ความเจ็บแล่นวาบแต่เขายังไม่หยุดก้าว เปลวไฟลุกท่วมอาคารที่พังครืนอยู่เบื้องหน้า ควันหนาลอยคลุ้งบดบังดวงจันทร์ กลิ่นไม้ไม่ผสมกลิ่นเนื้อสดและคลุ้งจนหายใจติดขัด ทุกลมหายใจเหมือนกลืนเข้าไปทั้งไฟและเลือด เขาชะงักเมื่อมองเห็นร่างเล็กขยับอยู่ท่ามกลางซาก เสียงครางเบาๆแทรกออกมาจากใต้กองหิน หัวใจเขากระตุกแรงเหมือนถูกบีบ สายตาจับจ้องไปที่มือที่เอื้อมออกมาอย่างไร้เรี่ยวแรง เขารีบวิ่งเข้าไปฝ่าควันและเปลวเพลิง มือทั้งสองคว้าก้อนอิฐออกทีละก้อน เสียงปืนและระเบิดยังดังสะท้อนรอบตัว แต่โลกของเขาเหลือเพียงเสียงหายใจแผ่วเบานั้น เขาดึงก้อนอิฐก้อนสุดท้ายออกไป ร่างเพื่อนทหารที่บาดเจ็บหนักเผยออกมาในเงาไฟ เลือดชุ่มเสื้อจนเปียกทั้งแผลนอก ดวงตาเพื่อนลืมค้างแต่ยังมีแววสู้ไม่ดับ เขาคุกเข่าลงข้างร่างนั้น มือกดแผลแน่นเพื่อหยุดเลือดที่ไหลทะลัก เสียงหอบหายใจแผ่วเบาสะดุดขาดเป็นช่วง ความสิ้นหวังปะปนอยู่กับกลิ่นคาวที่ฉุนแรง เขาเอ่ยชื่อเพื่อนเบาๆ เสียงสั่นไหวแต่เต็มไปด้วยความดื้อรั้น ดวงตาของเพื่อนกระพริบตอบเพียงครั้งเดียว ก่อนศีรษะค่อยๆเอนลงอย่างอ่อนแรง เสียงระเบิดอีกลูกดังขึ้นจากแนวหน้า เปลวไฟสะท้อนบนใบหน้าที่ชุ่มเหงื่อและน้ำตา เขากัดฟันจนเลือดซึมริมฝีปาก หัวใจถูกกดทับด้วยความเจ็บปวดที่แทบแตกสลาย เขากำหมัดแน่นจนเล็บจิกลงสู่ฝ่ามือ ร่างทั้งร่างสั่นสะท้านด้วยแรงโกรธและความสิ้นหวัง แสงไฟจากการระเบิดยังคงส่องสะท้อนบนใบหน้า เสียงโห่ร้องของศัตรูดังใกล้เข้ามาไม่หยุด เขาวางร่างเพื่อนลงอย่างแผ่วเบาบนกองซาก มือสั่นไหวลูบหน้าผากครั้งสุดท้าย ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยไฟที่ไม่ยอมมอด ทุกสิ่งรอบกายกลายเป็นเพียงเสียงก้องของคำสาบาน เขาลุกขึ้นอย่างเชื่องช้าแต่มั่นคง เงาร่างสูงใหญ่ตัดกับเปลวเพลิงที่ลุกโชน ปืนในมือถูกยกขึ้นแนบไหล่แน่น ปลายนิ้วแตะไกด้วยแรงที่สั่นด้วยความมุ่งมั่น เสียงปืนคำรามดังก้องกังวานกลางความมืด กระสุนพุ่งฝ่าควันหนาเข้าสู่แถวศัตรู เสียงกรีดร้องและเสียงร่างล้มกระแทกพื้นสอดประสาน ทุกนัดที่ปล่อยออกไปคือคำตอบของความสูญเสีย เขาก้าวไปข้างหน้าทีละก้าว เศษซากแตกหักบดขยี้ใต้รองเท้า เสียงปืนยังดังต่อเนื่องในมือ ประกายไฟวาบสว่างทุกครั้งที่กระสุนพุ่งออกไป เงาศัตรูล้มลงทีละร่าง แต่เงาใหม่ก็ยังผุดขึ้นจากควันไม่หยุด เสียงเหล็กเสียดสีกับเหล็กดังก้อง ดาบปลายปืนวาววับในแสงเพลิง หัวใจเขาเต้นแรงจนหูอื้อ กล้ามเนื้อเกร็งจนปวดร้าวทั้งแขนและขา ลมหายใจหนักหน่วงเหมือนกำลังดื่มไฟ ความเหนื่อยล้าแปรเปลี่ยนเป็นแรงดันท้ายสุด แล้วเสียงระเบิดลูกใหญ่ก็สั่นสะเทือนพื้น แรงสั่นสะท้อนเข้ามาเหมือนโลกกำลังแตกสลาย เขาก้มศีรษะฝ่าคลื่นแรงกดอากาศ เศษหินปลิวปะทะใบหน้าเจ็บแสบจนเลือดไหล 4. ควันไฟค่อยๆจางหายไปเหนือซากเมือง เสียงระเบิดที่เคยกึกก้องกลับเหลือเพียงความเงียบว่างเปล่า ซากอิฐและเหล็กยังคงร้อนแดงใต้เปลวเพลิง กลิ่นควันและเลือดยังลอยอ้อยอิ่งในอากาศ เขายืนอยู่กลางสนามรบที่กลายเป็นเถ้าถ่าน ร่างกายอ่อนล้าแต่สายตายังคงจ้องมองขอบฟ้า ดวงอาทิตย์เช้าค่อยๆส่องแสงสีทองผ่านม่านควัน แสงนั้นกระทบใบหน้าที่เต็มไปด้วยบาดแผลและเลือด เขาหลับตาชั่วครู่ ความทรงจำของเพื่อนที่ล้มลงยังส่องอยู่ในใจ เสียงหัวเราะและเสียงเรียกชื่อกลับมาในความคิด ความเจ็บปวดกลายเป็นแรงย้ำเตือนถึงสิ่งที่เขาต้องปกป้อง เมื่อเขาเปิดตาอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยประกายแห่งความมุ่งมั่น แม้เมืองนี้จะล้มครืนแต่จิตวิญญาณยังไม่ถูกทำลาย เขาก้าวออกไปข้างหน้าท่ามกลางเถ้าถ่าน และในความเงียบของรุ่งอรุณ เสียงสะท้อนแห่งการต่อสู้ยังคงดังก้อง บอกเล่าถึงการยืนหยัดของผู้คน ผู้ที่สละเลือดและชีวิตเพื่อไม่ให้ศัตรูก้าวข้ามแม่น้ำดนีเปได้